อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หลังหนึ่งห้าร้อยซื้อค่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยิงไอ้เหี้ย แต่งนี่ทำประเทศใหม่แม่งเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย พ่ออะไรวะเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้ยังเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลบเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยยกยกเฮ้ยเอากูแจ้งนะกูแจ้งนะไอ้เหี้ย
มันเปิดอย่างวะไอ้เหี้ย
เซิร์ฟเซิร์ฟเปิดยังไม่เปิดเลยครับพี่ต๊อดช้าอีกอะ
ทำอะไรช้าหมดเลยสมัยเนี้ยเซิร์ฟ อย่างนี้ลูกค้าไม่ happy นะกูบอกนะ
พอใจไหม
มึงอยากดูแหลมรายวันป่ะเนี่ย ชอบเอากูทุเรศทุเรศไปลงอ่ะ โอ้ยมึงดูไอ้เนี่ยมึงดูดิพิการมีตาใหญ่อะไรเนี่ย
ไก่ค้างคืน
เอากูมายังไงอีกอ่ะ ไก่ค้างคืนอะไรครับกูซื้อมาตอนเช้าบอกไก่ค้างคืน
<laughs> คนดูแม่งรู้ได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยใครสิบแปดบวกใส่กูอ่ะ ดูดิ เอ้าโอ้โหไอ้ไอ้ตามได้นะกูเอารูปมึงนะ
ไอ้ขอโทษขอโทษ
เอารูปตอนที่มึงยิ้มเป็นฟันนะ
อารมณ์อารมณ์
ไอ้เหี้ย โอ้โห คนในเมืองมีแต่เต็มบบไอ้เหี้ย
แล้วพี่ด่าเซิร์ฟทำไมอ่ะ
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 แต่บบอ่ะ
ใครเดี๋ยวกูต่อยแม่งไงไอ้เหี้ยเนี่ยใครอ่ะ
อุ้ยอุ้ยต้านะชื่อชื่อต้านะ
ไม่เอาครับไม่เอาอันนี้ปล่อยไป
อุ้ยอุ้ย
ฮะ
เฮ้ยหนังเหรอ
ไม่ไม่ใช่อ่ะ
พี่เล่นด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เล่นกับดีเจลาดปะเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้เปียกได้เดี๋ยวกูเอารูปไอ้เปียกตอนนอนเกาไข่ลงดีกว่าเว้ยในคลิปไอ้คิงอ่ะ
ไอ้
ได้มึง
ไอ้ยังดิฟอ่ะยังดิฟอ่ะ
ถ้าไอ้เปียกไม่ลบนะกูเอารูปตอนนี้มันนอนเกาไข่ลงเลยแหละ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โฉเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยเฉย เย้ใคร
แล้วแต่นะ
ลบแล้วลบแล้วพี่ชายลบแล้วครับพี่ชายลบแล้วครับพี่
เออโอเคน้องชาย
พี่ชายฮาพี่เจ๊
แล้ววันนี้เราแก๊งเราไม่ไหวเลยนะน้อง
สิบสี่ต่อสิบเอ็ด
อ๋อไม่สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ตอนแรกอะ
แล้วก็ไหนอะ
แม่ตอนแรกเลยตอนไปซ้อมอะ
ไม่มีมีโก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 ดูได้
ดูได้เลยดูได้เดี๋ยว
นายเพิ่งมาโหนายปล่อยแก๊งซ้อมแบบลวกๆอ่ะ
ไม่เอามา ขนาดมีนายนายยังไม่ไหวเลย
โหตีในเมืองเลยปะล่ะ
มาเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเรียกเลยจะจบ
มาดิ
ไหนเอาใจ
พร้อมด้วยชนะ
แล้วใครแม่งเอาโจรที่ไหนลงไว้อะ
โจรพ่อมึงอ่ะเดี๋ยวกูเอาเอารูปไอ้เปียกลงเลยอะจบ
ดูรูปล่า ดูรูปล่าสุดดิดูรูปล่าสุดดิ
อย่า
กูเอารูปไอ้เปียกลงเลยแหละ
อะไรเกี่ยวอะไรผม อย่าพี่ตาอย่าเกี่ยวอะไรผมเนี่ย
ไอ้เฮียกูกด เหมือนโจรเลยไอ้เฮีย
โอ้ยดูมันส่งคลิปเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ดูมันส่งคลิปดิ
ใครกระดิกอะ
เฮ้ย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 
ผู้หญิงเห็นนะพี่มาลี
เฮ้ยไอ้นี่มันทำเอาเว้ยไอ้นี่มันทำเอาไอ้เหี้ย
เอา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  เอาเอาเอา แม่งมั่วแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ไอ้นี่มันทำเอาเว้ยไอ้เนี่ย
เอ ไอ เหรอ
พ่อมึงอ่ะมันมันไปดึงภาพแบบว่ากระตุกอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ย ไอ้เหี้ย จังไรโพด
ไม่ไหวนะแบบเนี้ย
ไอ้เหี้ยหนองมนกระดิกดูดิ ไอ้เหี้ย ทำไมถึงแตกแตกอะคะถามดิเขาอยากแตกไหมโอ้โหดูดิ อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยเลย
ไอ้เหี้ยยิงไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อยเลย
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย คนในประเทศเขารู้แล้ว
ว่าไอ้เหี้ยเปียกทำขำแรงกูเอาของมึงลงไปบ้างนะไอ้สัตว์
โดนโดนโดนพี่โดน
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย
อุ้ย เป็นอินเดีย
โอ้ ไอ้เหี้ย
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า
ข่วยแม่ง
โจร
กูยังไม่เคยทำนะ
ทำดิ ไม่เคยทำก็ทำดิ
ไอ้เหี้ย ชอบเอามาลงหักหน้ากันเว้ย
เปิดเปิดแล้วพี่มารีเปิดแล้วครับ
เปิดสักทีเถอะไอ้เหี้ยรอโคตรนานแตกแม่งแตกไม่ยุดไอ้เหี้ย แตกนี่ทำประเทศใหม่แม่งเลยดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย พ่ออะไรวะเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้ยังเลย
โอ้ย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 
ลบเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยนายกนายกเฮ้ยเอากูแจ้งนะกูแจ้งนะไอ้เหี้ย ลุยกะลี
ใครรู้
ไอ้เหี้ย
แม่
พ่อมึงไอ้สัตว์
ช่วยตัวเองแต่แรกนะน้อง โหน้องผัดเปียกเลยดิโอ้ยดูกล้ามขาดิโอ้ย
พี่ตาพี่ตาเอาเอากูกูลงรูปคู่นะกูลงรูปคู่นะเอาเอา
มึงกล้ามขามึงไงยังวะ โอเคโอเคเอามันลบออกเลยครับ
เอ้ยยิงใหญ่ว่ะสไปเดอร์บี
โอ้ยคนหัวเราะเยอะมากไอ้เปียก
โอ้คนหัวร้อยเยอะจัด เรียบร้อย ขายหน้าจัด
เอ้ยหลุยหลุยเอ้ยเอากูมีนะกูมีหอยหลุยนะกูมีหอยหลุยนะ
มีแต่ไหนมีก็ลงดิมีก็ลงดิ
กูลงเลยนะมีหอยหลุยนะโจโจไข่ไข่โผล่อะกูมีนะ
มีก็ลงดิ
ไหนไม่มีหรอก
มีมีก็ลงดิมี
กูไม่เอากูลงแป๊บกูลงแป๊บไข่โผล่กูลงแป๊บ
มึงลงไม่ได้หรอกมึงเพิ่งลงไปมึงรอยี่สิบห้านาที
เอาดิเอาดิ
เอาผมลงได้มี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 ที่ไก่มีที่ไก่ลงแป๊บ
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวลงลงแป๊บ
เฮ้ย
ไหน
อีดอกเอ็น
เอเลี่ยนไอ้เหี้ย ใครเอาลงไว้ไอ้เหี้ยใบแดงไปเถอะเฮ้ยกดใบแดงนี่ไอ้เหี้ย
กูลิลิน
กดลินลินไอ้เหี้ย
เปิดแล้ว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 
หุ้ยสาวหัวเราะไอ้เปียกไอ้เหี้ยดูดิ ยังสวยอ่ะ โอ้ใบแดงสามสิบห้าใบอ่ะโอ้คนโคตรเยอะอ่ะ
อยาก
เกินไปไอ้เหี้ย
ทำไข่ที่หน้าเลย
ไอ้เปียกมึงดูดิใครเอามึงลงวะน่ะ
เฮ้ยลบดิไอ้สัตว์ติดลมอะไรเนี่ย
หาเกินไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้ไอ้ไอ้คิงได้อะคิงถ้ามึงไม่ลบนะกูลบคบเพื่อนเลยนะอ้าวไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่ลบนะไอ้สัตว์ กูกูไม่ เคยทำกับมึงอย่างนี้นะไอ้เหี้ย
User moved to your channel.
มึงลงสองรอบมึงเป็นไรเนี่ยมึงเป็นไร
ขอโทษ ไม่
ไอ้เหี้ยกูออกทีเลยจบ
Disconnected.
ข่วยกูไม่เคยหักหน้านะไอ้เหี้ย What เหี้ย หักหน้าแม่งก็ไม่เคยหักไอ้เหี้ย ดูแม่งทำดิ ยังเบื่อเลยไอ้เหี้ย อย่างเซ็งเลยเหี้ย เจอกันพรุ่งนี้นะครับคนดู ไปแล้ว เขาเข้าใจผิดอีกลบคลิปนี้ออกก่อน
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เขาทำให้ใจผมไหว